สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราจำหน่ายผ้าทอมือ แล้วก็ผ้าทำมือของอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ อยากได้ผ้าชนิดไหนก็สอบถามกันมาได้นะคะ ที่ร้านเราจะมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน ศิลปะในใน บนผืนผ้านะคะ บนซิ่นที่เป็นงานงานมือที่ใช้ระยะเวลานานกับการทอมือธรรมดานะคะ วันนี้เราจะมานำซิ่นนะทอมือธรรมดานี่แหละ ขายดิบขายดีเอามาฝากกันนะคะ เป็นต่อเชิงไหมนะคะ เป็น ต่อเชิงไหมเหมือนกันห้าผืน วันนี้มีห้าผืนนะคะ อ่าผืนแรกเลยนะคะ การการที่เราอ่าซื้อซิ่นที่เป็นงานทอมือมันดีอย่างนะคะจะแข็งแรงนะคะ เนื้อผ้านี่จะแน่น เพราะการทอมือคือการกระแทกฟืมเข้าไปนะคะ ตามแรงของคนนะคะ แต่งานทอโรงงานทอเครื่องจักรเนี่ยมันจะไม่แน่นนะคะ ข้อเสียแต่ราคาถูกนะคะ อย่าเห็นแก่ราคาถูกแล้วใช้ไม่นานก็อ่าอ่าเส้นด้ายหลุดลุ่ยนะคะ ก็ท่านที่ซื้อไปก็จะรู้นะคะ เราเปรียบเทียบได้นะคะ เราซื้ออีกราคาหนึ่งสองร้อยกว่าบาท แล้วก็มาซื้ออีกราคาพันกว่าบาทนะคะ ลองเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าทำไมของถูกถึง คุณภาพเป็นแบบนี้ ของแพงคุณภาพแบบนี้ จ่ายแพงกว่านิดหน่อยก็ได้ของมีคุณภาพนะคะ วันนี้เรามา ชมซิ่น พื้นเมืองของอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ ผืนแรกนี้จะเป็นซิ่นเข็นนะคะ ซิ่นเข็นที่เราเข็นเส้นด้ายมีออกสี บานเย็นสีเอ่อออกฟ้าฟ้านะคะ สีมันก็จะเป็นโทนชมพูนะคะ การเข็นเส้นด้ายก็คือการเข็น หลายๆสีนะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้ออกแนวชมพูเราก็เลยเอาจกชมพูมาต่อให้ อย่างนี้เลยนะคะ สีสวยหวานนะคะ ผืนแรกเลยนะคะ ผืนแรกจะออกแนวนี้นะคะ ออกแนวชมพูนิดๆอมม่วงนะคะ เพราะว่าเขาเข็นเส้นด้ายหลายสีอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราใช้เชิงสีชมพูมาเข้านะคะ สีก็เลยสวยประมาณนี้ แล้วก็มันเป็นอ่าหัวแดงนะคะ เชิงก็จะแดงคู่กัน สวยนะคะ ผืนแรกสีออกโทนชมพูผืนแรกนี่สวยนะคะ และผืนแรกจะบอกว่ามีสามผืนนะคะ สีเดียวกันเนี่ยมีสามผืน เพราะฉะนั้นอ่าจับจองกันมาได้ สีสวยนะคะ ผืนแรกสีสวยมาก ออกโทนชมพูอมม่วงนะคะ นี่เลยนะคะ ชมพูอมม่วง สีเขาสวยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสำหรับผืนแรกและผืนต่อๆไปนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ เพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เก็บเงินปลายทางก็จ่ายกับพนักงานได้เลยนะคะ ผืนที่สอง เป็นลายตะวะบ้านหาดเสี้ยวหรืออ่าอยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ ลายตะวะก็จะเป็นประมาณนี้ ตะวะหรือตะว่าแล้วแต่จะเรียกนะคะ เป็นอ่าสำเนียงของคนพื้นบ้านนะคะ เราจะเรียกตะว่าหรือตะวะก็ได้นะคะ ต่อด้วยเชิงไหมนะคะ สีทองเป็นไหมประดิษฐ์นะคะ ไหมสีทองสวยงามค่ะ สวยงามนะคะ จะมีความเลื่อมเลื่อมเงาเงานะคะ เป็นลายตะวะช่วยให้มีความสง่างามมากยิ่งขึ้นนะคะ สีทองนะคะ สีเหลือบเหลือบทองทองนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยนะคะ ผืนต่อไปอยู่ที่ท่านใดที่ชอบนะคะ แต่สวยทุกผืนนะคะ ผืนต่อไปก็จะเป็นสีเหลืองทอง สีเหลืองทองนี่ก็จะเป็นต่อด้วยเชิงสีทองเหมือนกันนะคะ เข้ากันได้ดีนะคะ สีเหลืองทองสวยงามมากเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบ สีโทนนี้จะขับผิวดีมากนะคะ ขับผิวให้เราดูขาวผ่องมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ราคานี้ราคากลางๆ ขายดิบขายดีก็ราคานี้แหละนะคะ เพราะว่าเราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้ว จะเอาไปนุ่งหรือไปตัดสำเร็จก็ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ เอ่อ เชิง เชิงไหมด้านล่างก็จะเป็นเขียวมะนาวเหมือนกันนะคะ เป็น อ่า ไหม เป็นไหมสีเขียวอย่างนี้เลยค่ะ จะมีความเงางามของเส้นไหมนะคะ สีออกเขียวนะคะ มีอย่างละผืนเท่านั้นเองอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวซิ่นจะเป็นเขียวอ่อน เขียวมะนาว เราจะเรียกว่าเขียวมะนาวนะคะ นี่เลยนะคะ เชิงก็จะเป็นเขียวมะนาวเหมือนกันนะคะ สวยงามค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อันนี้มีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะ ยกเว้นผืนแรกเราจะมีหลายผืน อันนี้ก็จะเป็นสีเงินนะคะ สีเทาเงินนะคะ เทาเงินก็ต่อด้วยเชิงสีเทาเงินเหมือนกันนะคะ เป็นสไลด์สีนะคะ สีเทาเงินเหมือนกันนะคะ เป็นการสไลด์สี สวยงามทุกผืนเลยนะคะ อันนี้เป็นเทาเงิน ท่านใดที่ชอบความเป็นเทาเงินนะคะ แต่เชิงเขาจะยืนแดง หัวก็จะแดงเข้ากันนะคะ สวยงามทุกผืนค่ะ เป็นสีเทาเงินนะคะ สีเทาเงินค่ะ เดี๋ยวเรามีภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปนะคะ สีเทาเงิน สวยทุกผืนนะคะ วันนี้มีมาจับจองแค่ห้าผืนเท่านั้นนะคะ จับจองกันมาท่านใดชอบสีไหนนะคะ ของดีๆมันทอช้านะคะ ทอมือกันพุ่งกระสวยไปมาแล้วก็ทอให้มันแน่นเนี่ยมันช้านะคะ งานได้ช้าเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆว่าเรามีอะไรมาใหม่นะคะ ซิ่นหมักโคลนก็มีนะคะ ติดต่อกันมาได้ เรามีไลน์กลุ่มนะคะ เข้ามาที่ไลน์กลุ่มก็ได้นะคะ ไลน์กลุ่มนี้เราก็นำเสนอของใหม่ๆที่มาเข้ามาใหม่ เราจะเอาเอาส่งไปให้ในช่องอ่าห้องรวมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนที่อยู่ไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มเราก็ส่งให้เป็นบางทีที่เราอ่ามีโอกาส เพราะว่าตอนนี้เรามีสมาชิกเยอะมาก บางทีเราส่งไปแค่ไลน์กลุ่มเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันเต็มนะคะ พื้นที่มันเต็ม เราก็ส่งที่เดียวคือในไลน์กลุ่มนะคะ ต่อไปเราก็จะส่งในไลน์กลุ่มเท่านั้น อยากชมสินค้า อยากชมความเคลื่อนไหวของร้าน ก็เข้ามาในไลน์กลุ่มได้นะคะ เชิญนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ การกดติดตาม การกดกดไลค์เนี่ยเป็นการต่อเนื่องนะคะ โดย ทาง YouTube เนี่ยก็จะให้เราได้ได้มีปฏิสัมพันธ์แล้วได้ชม ได้มองเห็นนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ แต่ถ้าท่านติดตามอย่างเดียวชมอย่างเดียว บางทีท่านอาจจะพลาดในคลิปปัจจุบันนะคะ ต้องกดไลค์ด้วยนะคะ ในการต่อเนื่องค่ะ เขาเรียกว่ายังมีความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ กดไลค์หรือคอมเมนต์มาชมมาติมาชมได้นะคะ มีความสัมพันธ์กันนิดหน่อยนะคะ ท่านชมแล้วท่านชื่นชม ชื่นชมเราแล้วท่านก็กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ก็สำหรับวันนี้